กล้วยตีบส้มคือกล้วยพันธุ์โบราณที่น่าปลูกอย่างยิ่งนะครับ สวัสดีครับพบกับผมช่องจ่ามนตรีเพื่อนซี้เกษตรกรรุ่นใหม่ ถ้าอยากมีส่วนช่วยเกษตรกรไทยและเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่ ก็ได้โปรดกด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องกล้วยตีบส้มนะครับ กล้วยตีบส้มเนี่ยเป็นกล้วยตีบพันธุ์โบราณที่ มีการปลูกในพื้นที่ ของประเทศไทยมานานแล้วนะครับ โดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ย กล้วยตีบส้มเนี่ยก็ถือว่าเป็นกล้วยที่ปลูกคู่กับกล้วยน้ำว้ามาช้านานแล้วนะครับ จนถือว่าเป็นพันธุ์โบราณเลยก็ว่าได้นะครับ กล้วยตีบส้มเนี่ยมีลักษณะยังไง กล้วยตีบส้มเนี่ยก็จะมีลักษณะลูกเขาจะใหญ่กว่ากล้วยน้ำว้านะครับ แต่ว่า ลูกเขาจะใหญ่กว่ากล้วยน้ำว้า อยู่เยอะอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่า มีข้อแตกต่างกับกล้วยน้ำว้าก็ตรงที่ต้นเขาเนี่ยมันจะออกสีส้มสีแดงๆหน่อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูต้นกล้วยตีบนะครับ นี่ครับ ลักษณะของต้นกล้วยตีบส้มเขาว่า คนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าตีบส้มนะครับ จะมีลักษณะลำต้นออกสีแดงๆส้มๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลูกกล้วยก็จะใหญ่กว่ากล้วยน้ำว้า ทั่วไป ใบกล้วยเนี่ย ก็จะมี ลักษณะใบใหญ่กว่า ไม่ใช่ใบใหญ่นะครับ ใบหนากว่ากล้วยน้ำว้า แล้วก็ใหญ่กว่ากล้วยน้ำว้าเล็กน้อย มันจะมีความหนากว่าใบกล้วยน้ำว้านะครับ ใบกล้วยตีบส้มเนี่ย มันหนาดีนะครับ มันไม่ค่อยขาด แต่ว่าใบกล้วยน้ำว้าเนี่ยมันจะขาดเร็วกว่าอย่างนี้นะครับ ใบกล้วยน้ำว้าเนี่ย ใบกล้วยน้ำว้าเนี่ยมันจะบาง มันมีความบางกว่าใบกล้วยตีบส้มอยู่ นิดนึงนะครับ ความเขียวเนี่ยรู้สึกว่ากล้วยตีบส้มเนี่ยจะรักษาความเขียวได้ดีกว่า นะครับ นี่คือกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าใจเหลืองเนี่ยแหละครับ ก็ลักษณะต้น ออกสีขาวๆหน่อย แต่ว่ากล้วยตีบส้มเนี่ยจะมีลักษณะออกส้มๆแดงๆหน่อยใช่ไหมครับ แต่ว่า กล้วยตีบส้มเนี่ย มีขนาดใหญ่กว่ากล้วยน้ำว้าอยู่เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ กล้วยตีบส้มเนี่ยรสชาติของกล้วยตีบจริงๆเนี่ย ไม่มีความส้มนะครับ แต่ คนโบราณเขาก็เรียกกล้วยตีบส้มกล้วยตีบส้ม ที่แรกผมก็เข้าใจว่า เนื้อกล้วยนี่จะมีรสชาติออกส้มๆเปรี้ยวๆหน่อย แต่ไม่ใช่นะครับ เวลาสุกแล้วรสชาติเนี่ยมันก็อร่อยดีเหมือนกัน อร่อย คล้ายๆกับกล้วยน้ำว้า แต่ว่า มันก็มีรสชาติ ไม่เหมือนกัน ก็คือรสชาติไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าก็อร่อยเหมือนกันนะครับ มันก็มีความอร่อยเหมือนกันไม่แพ้กันกับกล้วยน้ำว้านะครับ ข้อดีของกล้วยตีบส้มที่ผมบอกว่าอยากให้ปลูก เพราะอะไรเพราะว่ากล้วยตีบส้มเนี่ยมันขึ้นดกนะครับต้นกล้วยตีบส้มดูสิครับ ต้นกล้วยตีบส้มเนี่ยมัน ขึ้นเร็วหน่อกล้วยเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้เร็วไม่แพ้กล้วยน้ำว้านะครับบางทีอาจจะแซงกล้วยน้ำว้าด้วยนะครับกล้วยตีบส้มเนี่ย หน่อที่ปลูกเนี่ยสามารถมีความแข็งแรงและเจริญเติบโตได้ดี ไม่แพ้กล้วยน้ำว้าพันธุ์โบราณเลยนะครับ สองพันธุ์นี้คือกล้วยตีบส้มกับกล้วยน้ำว้าพันธุ์โบราณเนี่ย มันจะเป็นกล้วยท้องถิ่น ซึ่งจากการที่เป็นกล้วยท้องถิ่นก็จะทำให้มันเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เมื่อเจริญเติบโตได้ดีก็ ทำให้มันดูแลง่ายนะครับมันดูแลง่าย ฉะนั้นจึงเป็นกล้วยที่พวกเราสมควรจะปลูกไว้เป็นอย่างยิ่งนะครับกล้วยตีบส้มโบราณเนี่ยครับ ลักษณะของกล้วยเนี่ย มันใหญ่กว่ากล้วยน้ำว้าเดี๋ยวผม จะเทียบกันให้ดูนะครับ อันนี้ผมเทียบให้ดูกับกล้วยหอมนะครับ อันนี้ครับกล้วยหอมนะครับ อันนี้กล้วยตีบส้มนะครับ เห็นไหมครับ กล้วยตีบส้มเนี่ยจะมีความใหญ่กว่ากล้วยหอม ใหญ่กว่ากล้วยหอมพอสมควรแต่ว่ากล้วยหอมจะยาวกว่านะครับ นี่ครับ กล้วยหอมก็ แต่ว่า ข้อเสียของกล้วยหอมนะครับมันต้นมันเล็กมันต้องค้ำตลอดนะครับ นี่แหละครับข้อเสียของกล้วยหอมที่ปลูกนี่ก็คือ ต้องค้ำตลอดถ้าไม่ค้ำเนี่ยมันหักเพราะว่ากล้วยหอมมันต้นเล็ก แต่ว่าพอลูกมันออกมาลูกมัน เครือใหญ่มันจะหักต้องค้ำ ก็ทำให้เราเสียเวลาค้ำนะครับ บางทีถ้าเรามีเวลาน้อยเราก็ขี้เกียจค้ำมันก็จะหักลงได้นะครับทีนี้ผมจะเทียบให้ดูกับกล้วยน้ำว้าให้ดูนะครับ นี่คือกล้วยน้ำว้านะครับ นี่คือกล้วยน้ำว้า ผมจะเทียบให้ดูกับกล้วยตีบนะครับ เห็นไหมครับ กล้วยตีบนี่มีความใหญ่กว่ากล้วยน้ำว้าอย่างชัดเจนอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็เวลา การขายเนี่ย กล้วยน้ำว้าเราเอาไปขายนะครับเราไปขายที่หวีละ20ถ้าหวีเล็กก็20ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็25ถ้าใหญ่จริงๆถึงจะ30นะครับ ก็แต่ว่ากล้วยตีบเนี่ย เราเอาไปขายหวีหนึ่งเนี่ยขั้นต่ำๆก็30ได้เลยนะครับ ใหญ่ถ้ามันสมบูรณ์ใหญ่จริงๆก็เกิน30ก็ได้ ซึ่งกล้วยตีบเนี่ย จะได้ราคาดีกว่ากล้วยน้ำว้านะครับเพราะว่า กล้วยตีบมันใหญ่กว่ากล้วยน้ำว้าอยู่มากพอสมควร คือ คนเวลาคนซื้อกินนะครับ ส่วนมากเขาก็บอกว่าชอบกล้วยน้ำว้าชอบกล้วยน้ำว้านะครับแต่ว่าเมื่อได้เจอกล้วยตีบที่ไปวางเรียงกันกับกล้วยน้ำว้านะครับกล้วยตีบ ถ้าขายในราคาเดียวกันหรือว่าใกล้เคียงกันนะครับกล้วยตีบเนี่ยจะขายหมดก่อนนะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันลูกใหญ่ครับคนชอบอยากได้เยอะก็คือ ลูกกล้วยตีบเนี่ย มันใหญ่กว่ากล้วยน้ำว้าอยู่พอสมควรแต่ว่ารสชาติมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับ กล้วยน้ำว้าก็เป็นกล้วยที่อร่อยกล้วยตีบก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็ไม่แพ้กันเลยนะครับแต่ว่ากล้วยตีบเนี่ยลักษณะกล้วยตีบเขาจะ มีความเปลือกหนากว่ากล้วยน้ำว้านิดนึง ลูกใหญ่กว่าเปลือกหนากว่า แล้วก็ อร่อยไม่แพ้กันนะครับ ผมก็เลย อยากจะชวนเพื่อนๆน่ะ มาปลูกกล้วยตีบไว้กินกันด้วยนะครับ ข้อดีของกล้วยตีบอย่างเป็นอย่างมากจริงๆก็คือ การเจริญเติบโตเนี่ยนะครับการเจริญเติบโตของกล้วยตีบเนี่ย มันเจริญเติบโตได้ง่ายนะครับ อันนี้ให้เทียบกันให้ดูกับระหว่างกล้วยตีบกับกล้วยน้ำว้านะครับ กรณีนะครับกล้วยตีบเห็นไหมครับ มันจะแทงหน่อขึ้นมาหลายหน่อมาก ที่ผม ไม่ได้ตัดหน่อ มันทิ้งเพราะว่าผม ก็เอาไว้ขายหน่อด้วยนะครับเรามีเยอะเราไม่พอขายอยู่แล้วครับ นี่คือลูกกล้วยตีบด้วยสิครับ มันใหญ่ ใหญ่กว่ากล้วยน้ำว้าเยอะ อันนี้คือ กอกล้วยตีบนะครับ อันนี้คือกอกล้วยน้ำว้านะครับนี่ครับเห็นไหมครับ มันก็ ความดูแลการดูแลง่ายของกล้วยสองชนิดนี้ไม่แตกต่างกันนะครับ การดูแลกล้วยสองชนิดนี้ มีความ ง่ายไม่แตกต่างกันกล้วยน้ำว้าเนี่ยพอปลูกลงไป ไม่ต้องดูแลมากก็ได้กินเหมือนเดิมนะครับกล้วยตีบก็เช่นเดียวกันนะครับเรา ปลูกไปแล้วไม่ต้องดูแลอะไรมากเราก็ได้กินนะครับกล้วยตีบเนี่ย ไม่ต่างกับกล้วยน้ำว้าเลย ฉะนั้นจึงเป็นกล้วยที่ น่าปลูกเป็นอย่างยิ่ง อยากให้เพื่อนๆได้ลองปลูก นะครับ แต่ว่ากล้วยหอมเนี่ยนะครับ กล้วยหอมทองเนี่ย ก็ต้องเอาใจใส่นิดนึงนะครับเพราะว่าจะปลูกยาก ไม่ใช่ว่าขุดหลุมลงไปแล้ว มันจะเจริญเติบโตเป็นลูกเป็นเครือได้งามนะครับอันนี้คือกล้วยน้ำว้านะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ หน่อกล้วยน้ำว้านะครับ เห็นไหมครับมีนิดเดียวเองนะครับผมก็ขุดไปปลูกที่อื่นอยู่แต่ว่ามัน ต้นกล้วยน้ำว้ามันเจริญเติบโตได้ช้าต้นกล้วยหอมนะครับมันเจริญเติบโตได้ช้า พวกต้นกล้วยน้ำว้าเนี่ย มันเจริญเติบโตได้เร็วนะครับ กล้วยตีบเนี่ยมันถึงเป็นพันธุ์ที่น่าปลูกอย่างยิ่งนะครับ อยากให้ เพื่อนๆได้ รู้ว่ากล้วยตีบนี่คือพันธุ์กล้วย ที่น่าปลูกไม่แพ้กล้วยน้ำว้าเลยนะครับ ปลูกง่าย ทำง่ายสบายใจนะครับ ปลูกแล้วไม่ต้องดูแลปลูกแบบทิ้งๆขว้างๆก็ได้กินลูกก็ได้กินผลนะครับ คนเวลาน้อย คน ที่ไม่ค่อยมีเวลาทำการเกษตร เราต้องรู้จักเลือกพันธุ์กล้วยที่ ทำแล้วทำแบบง่ายๆปลูกแล้ว ไม่ต้องดูแลมาก ก็ได้กินลูกก็ได้กินผลก็ประสบความสำเร็จก็คือ เพียงแค่ฝังไว้ในดินแค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวเขาจะเจริญเติบโตได้เอง มีผลผลิตให้เรากินเองนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ กล้วยตีบเนี่ยขาดไม่ได้ในสวนนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ